พ่อเป็นคริสต์ สูบบุหรี่และก็ดื่มเหล้า จนเป็นพิษสุราเรื้อรัง ได้ทำบุญบุญแรก และบุญเดียวในพระพุทธศาสนา คือการสร้างองค์พระและเสาแก้วพันปีเมื่ออายุได้แปดสิบสองปีตอนก่อนตาย ตายแล้วก็วนเวียนอยู่กับครอบครัวจนครบเจ็ดวัน ไม่ได้มาวัดหรอก ทั้งๆที่อยากมานะ เพราะกำลังจิตและกำลังบุญเนี่ยยังไม่พอ อีกทั้งมาไม่ถูกด้วย เมื่อครบเจ็ดวันแล้ว ก็มาลาลูก โดยเข้าฝันลูก ดังที่เล่าความฝันให้ฟังนั่นแหละจ้ะ แต่สามีชาวสวีเดนที่ฝันเห็นพ่อน่ะเพราะจิตนิวรณ์ผูกพันคิดถึงพ่อจึงฝันเห็น นิวรณ์ อ่าก็แปลว่า ลูกฝันเห็นจริงแต่สามี ฝันเห็นแต่ไม่จริง พ่อมาหา ลูกใจใสกว่าสามีจึงรับรู้ได้ แต่สามีรับไม่ได้จ้ะ เมื่อมาลาแล้ว ก็เห็นทางสว่าง จึงเดินไปตามทางสว่างนั้น แล้วก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรสายคนธรรพ์บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ได้บุญที่สร้างองค์พระและเสาแก้วพันปี บุญนี้ส่งผลก่อน แซงหน้าวิบากกรรมบุหรี่สุราที่ดื่มมาตลอดชีวิต จึงยังไม่ไปอบายจ้ะ
สาธุ
ถ้าหากไม่ได้ทำบุญสร้างองค์พระและเสาแก้วพันปี พ่อก็ต้องไปอบายภูมิ ซึ่งก็แล้วแต่ความหมองมากหรือหมองน้อยของใจ ในตอนก่อนตาย ถ้าใจเศร้าหมองมากก็ไปมหานรกขุมห้า ถ้าใจเศร้าหมองน้อยก็จะมีเจ้าหน้าที่จากยมโลกมารับ ตัวไปจ้า ไอตอนที่ร่างกายแข็งแรงในความหมองก็ยังไม่ค่อยชัดเจน แต่พอใกล้จะตายเนี่ยจะชัดเจนตอนนั้นเลย